สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ลาวพัฒนานะครับผมของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ปล่อยต่องวดไปเลยครับผม ก็ก่อนไปดูผลตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชทาง YouTube นะครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูผลสรุปกันเลยครับ ลาวพัฒนาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ ศูนย์ กับ หก ครับผม ผลที่ออกนะครับผลที่ออก สามตัวบนออก สามเก้าศูนย์ สองตัวล่างออก เก้าสาม เลขนาคราชไปเข้ารูดศูนย์นะครับรูดศูนย์บน นะครับตัวประกบวางไว้ที่ห้า ห้าเจ็ดแปดนะครับห้าเจ็ดแปด ไม่มาครับผม นะครับ ตัวประกบนะครับผมวิ่งมาถึงแค่ แปดนะครับไม่ถึงเก้านะครับ ยังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะครับแนวทางให้ถูกแล้วนะครับแต่ตัวประกบไม่ถึงนะครับผม นะครับเข้าแต่รูดนะครับงวดนี้ครับผมที่สิบหก เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับผม วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์ นะครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบเก้านะครับ เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่หกกับเจ็ดนะครับวางไว้หกกับเจ็ด ตัวประกบสี่ห้าสามนะครับผมสี่ห้าสาม เลขนาคราชก็ เน้นไปนะครับผม เน้นไปที่ หกเจ็ดครับผม หกสี่ครับ หกสามครับ ห้าสามครับ เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสามครับ ก็เน้นไปให้ ห้าคู่นะครับบนล่าง นะครับรอผลนะครับผม ขอให้มีโชคมีชัยนะครับผม ขอทุกท่านรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ